บอสว่างไหมครับพอดีผม add เฟซ OC ไปแล้วครับบอสแต่ว่าเอสนี้น่าจะมีแค่งานครับ
add ไปยังครับ
ตัวอีขวานนะเทล
add ไปแล้วครับ
มียอดใครบ้างไหม
วะ
โอ้แย่งกันตอบเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย
ผมขอเซ็ตของหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ไม่เจอว่ะ วิที่นมใหญ่เอ้ยไม่ใช่
แต่เชี่ยไว้ไอ้ไว้แม่งโคตรเชี่ยบอสรู้ป่ะ
เอาอะไรไอ้10,000เราเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องอะไรครับ
1689ครับ
อะไรนะครับเฮีย
จะเอาอะไร10,000
คือแม่งก่อนมันออกแก๊งอ่ะมันทิ้งบอมมาให้ผม มันไปบอกเฮียบอลว่าผมรับแอดเฟสตามยอดไอ้เหี้ย
ให้12,000เลยขอตังหู
จังไรจัด
ไม่กันมาเกทับทำไม
ครับ
อยากได้ตังหู
ส่งคลิปไปบอลมาดีครับผมอยากเห็นตอนมันขับ35
ขายได้ขอหาซื้อดี
ได้ครับได้ครับ
โอ้โหโคตรปอดแหกนะเป็นกูกด300อ่ะ
จริงถ้าเป็นผมอะต่อให้ไม่ใช่รถเองผมก็เหยียบพังอ่ะ
กูกด340อ่ะ
ให้กูขับเองอ่ะ
กูขับแบบ top speed จนชุดแต่งหลุดอ่ะกูเอาขั้นนั้นเลยแหละ
ไอ้สัตว์กระบังลมหน้าตีนะตี
อ๋อโอเค
กระจกแตกนะ
โอเคพี่โอเค
กูขับจนฝากระโปรงแบบเปิดอ่ะ กดเต็มอ่ะ
ในกระชาเนาะใช่ไหมป้า
แม่งใจสอดจัดเลย
ผมเคยเอารถยนต์พ่อไปชนอ่ะเขาไม่ขับเลยตั้งแต่นั้นอ่ะ
ไม่คุ้มนะปั๊มมาเต็ม
เข้าใจอยู่จมูกมันน่าจะบังใช่ไหมน้องเลยขับยาก
ไม่ใช่พี่ผมดูซ้ายผมคิดว่ามันแบบถอยแล้วแบบมันแบบพ้นแล้วไงแต่ไม่พ้นแล้วก็ชนกับต้นไม้อ่ะ แล้วก็รถพังหมดเลย
หลังๆเราก็จำเป็นต้องใช้เว้ยมันคือของจำเป็น
และจังหวะตกใจเหยียบแสลงด้วย
อ๋อนี่ไงบุหรี่นี่ไง
อ๋อเวลาแบบเฮ้ยเชี่ยแล้วแม่งแบบเหยียบต่อใช่ไหม
โอ้ยเยสบุหรี่
เหยียบคันเร่งต่อ
เฮียอะไรเนี่ย
เรามีอะไร
มึงดูท่าข้าวบุหรี่เนี่ยนึกว่าข้าวหลอดนมไม่ใช่มันไม่เตะซ้ายเตะขวาเนี่ยวะอะไรอ่ะ
ไอ้พวกดูดบุหรี่มือใหม่อะ
เออตรงดิ่งเลยมันเออปะวะ
ไอติมยังเท่กว่าอีก
แก้ด่วนเลยไอ้เหี้ยกูดูกูคาบหลอดไอ้สัตว์
ไอติมยังเฟี้ยวกว่าอีก
แล้วแบบไม่มีเอฟเฟกต์ควันอะไรด้วยนะเท่ๆเลย
เฮ้ยดูคลิปไอ้บอลดีกว่า
อันนี้30,000เลย
คลิปไอ้บอลแป๊บน่าจะหลุด ให้ดูคลิปไอ้บอลขับ35ดีกว่า
บิ๊กโจ๊กบอกเดี๋ยวไปแลนเขียวครับ
มาบ้าน
มาบ้าน
พวกกูอยู่บ้านกันแล้วเฮ้ย
โอเคโอเค
ไหวไหมเนี่ย
มึงจะโอ๋ทำไมวะไอ้ติงตอง
เฮียอเล็กไม่คุยด้วยที่เสียเส้นเสียสติเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
บอกแล้วก็ทื่อเป็นไงอ่ะเฮ้ย
เอาไอ้เทลทำไม
พอเขารู้ว่ามึงไม่กล้าเขาก็เล่นตัวไงเทลต้องกระทืบบ้างเว้ยน้อง
มีเพจข่าวให้ปะ
เศษเดิมอะ
โอ้ยเชี่ยโคตรสวยอ่ะผมเคยจะแต่งอย่างนี้อยู่นะ
หมื่นกว่าบาท
ตอนผมมี35ผมเคยจะแต่งอย่างนี้นะ
ราคาเพชร
ชุดแต่งแม่งแพงจัดไอ้เชี่ยไว้ก่อนเลยโคตรแพงอ่ะ
เฮ้ยกูว่ากูตีไม้ดำได้
เคยจะแต่งอยู่ Reality Walk V3 เนี่ย
หรือว่า
ชุดแต่งแม่งจับกี่ล้านเนี่ยไม่รู้อ่ะ
ผมอยากมีวาสนาได้ถ่ายรูปอย่างนั้นบ้างครับปาบอลเอ้าไปไหนแล้ว
จะรออะไรอ่ะป้า
ไอเทล
คาร์บอนรอบคันว่ะ
มึงดิดกันอย่างนี้เลยเหรอเทล
ไม่ได้ดิสไม่ว่าจะขึ้นปลด
โอ้ยควายขับก็ขับไม่เป็น
บอสมันเมื่อกี้เสียงมันหลุดออกมาในวอลรู้ว่าพูด
ไม่มีนะไม่มี
อะไรวะ
ไม่มีนะ
ไอ้เฮียบอลขับลากเกียร์เฉยกูจะหลุดเฮ้ยแล้วฟอร์มจริงขับ
ไอ้เหี้ยเทลโคตรเหี้ย ไอ้เหี้ยเทลจันไรจัดแม่งขับไปดูหลูปูนบอสมันบอกว่าในขณะที่คนในซัมเมอร์นอนเปื่อยโซโซไม่มีนะอย่างเงี้ย warp กลับโรงพยาบาลได้แล้ว แม่งดิดเมืองจัดอ่ะ
ไอ้เฮียบอลสับเกียร์ R35 เป็นแม่งขับลากรอบกูจะหลุด
ไอ้ paddle shift เหรอ
เออแม่งขี้โม้จัด
อยากดูคลิปว่า
ไอ้เฮียติ๋มจัดแล้วฟอร์มตัวเองฟอร์มขับไอ้นี่นะ BMM 3ไอ้เฮียรั่วเลยขับสับเกียร์ไม่เป็นกูจะหลุด
ดูคลิปเลยดิเอาแล้วเฮียไปไหนอะเฮียบอลอะ
แคสปะวะไม่เห็นนะ
มาละ ตุนหรอ พี่ไร
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
รถเราเต็มแล้ว ขับให้หน่อยกูจะดูคลิปไอ้บอลขับ35
ขอดูมั้งดิเปิดให้ดู
สไลด์ดิ
เออ
แล้วจะไปไหนอะครับบอส
กุย
เอารถหกเวลารถหกดีกว่า เฮ้ย NPC อะไรมา
ไอ้โจอยู่ว่าโจ
หน้าบ้านอะไปดูดิ
อันนี้ได้ตังค์เลยวะเพื่อน
เฮ้ยเราต้องรอบิ๊กโจมานี่ไม่หรอเทียวตามมายังอ่ะ
ใช่ใช่
เอารูปโตมาสี่รูปเลยดิ เอามา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้ยี่นี่แทงไอ้นายไหมเฮ้ย
ใช่
เอามาขึ้นในซัมเมอร์เนี่ย
พี่ ผมเองครับพี่
มากับ
ตามบิ๊กโจมาดีเทลเร็วอยากกระทืบคน
ตามแล้วตามแล้ว
เพื่อน
กูบอกแล้วมันเล่นตัวมึงต้องกระทืบมันมั่งเทียว
ไม่มันจะมาดูงาน
ผมกำลังไปบ้านเหมือนกันครับ
ไอเทลมึงดิสเกินนะเดี๋ยว
ผมแม่งไม่ซัดว่ะ
ชมเฮียอะไรล่ะมึงใส่กูพังเลยทีเนี้ย
แม่งไม่ซัดเลยไอบอลอ่ะติ๋มจัดเลยโอ้แม่งดีแต่ปากนี่ว่ะ
บอสพรุ่งนี้ไปเดินเล่นเมืองมัน
แม่งเก่งแต่หน้า stream ไอ้เหี้ย โอ้ขับอย่างติ๋มอ่ะโอ้ขับนี้มึงขับโตโยต้าก็เหมือนกันนะปะ โอ้ติ๋มจัด นี่เรือสารรูปคนขับ M3 BM
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันขับพวกอันนี้ปะเนี่ย
รั่วจัด นี่ BM มันมั้งนี่ นี่เบนซ์
ขับซีวิกอยู่ปะเนี่ยบอส
ไม่น่าใช่ของมันวะคันนี้ของมันเหรอวะ ไอ้เหี้ยหิวเลยไอ้สัตว์ กูหิวเลย มึงสุดจริงว่ะ ไม่รู้โคตรสุดอ่ะ ไอ้เหี้ยบอลขับติ๋มจัดอ่ะ
เหมือนแม่งขับไอ้นี่อยู่อะ Honda Civic อะ
ขับก็ไม่เป็นนี่อ่ะ มันแม่งดีแต่ปากตอน stream ไม่บอลไหนเฮีย เลยไม่สุดเลยวะ